ค่ะเบญพัชระค่ะ โรคกระเพาะเนี่ยสามารถรักษาได้ด้วยกล้วยดิบนะคะ แต่ทีนี้ว่าการรักษาของมันเนี่ยเราต้องรู้วิธีการรักษานะคะ ว่าจะใช้วิธีการรักษาอย่างไรนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้องมีอุปกรณ์นะ ต้องมีเขียง มีมีดสั้น แล้วก็มีดยาว แล้วก็ต้องมีกระชอนนะคะ หรือกระด้งก็ได้ค่ะ ในการตากกล้วยนะคะค่ะ ทีนี้ดิฉันก็จะเริ่มเลยนะคะ โดยใช้กล้วยดิบนะคะ แล้วก็หั่นกล้วยดิบออกมาลูกหนึ่งดิฉันจะสาธิตแค่ลูกเดียวนะคะกล้วยดิบนะคะ พอเราหั่นออกมามันก็จะเห็นเป็นยางๆอย่างนี้นะคะ ค่ะ เราก็ปอกเลยค่ะ วิธีการปอกมันถ้าเราปอกเราต้องกรีดมันนะคะ กรีดไปหลายๆแฉกหน่อยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นมันปอกยากนะคะ ค่ะ แล้วก็กรีดค่ะ กรีดกล้วยนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆแกะมันค่ะ แกะตามรอยกรีดของเราเมื่อกี้นะคะ ค่ะ แกะยากนิดนึงนะคะ ต้องค่อยๆแกะละค่ะ แกะกล้วยออกมา แกะตามกลีบที่เรากรีดเมื่อกี้นะคะ เราก็กรีดแกะออกมา แกะยากอะค่ะ ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะคะ ค่ะ พอตอนแกะเราก็จะเห็นมันมียางออกมาด้วยนะคะ มันจะมียางซึมๆออกมาเลยนะคะ ค่ะ เราแกะ เมื่อแกะเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปหั่นเป็นเสี้ยวๆนะคะ โดยไม่ต้องล้างน้ำออกนะคะ ค่ะ เมื่อแกะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะสาธิตให้ดูนะคะ ค่ะ แกะเสร็จอาจจะไม่สวยไม่ต้องล้างน้ำนะคะ แล้วก็หั่นเลยค่ะ หั่นกล้วย หั่นประมาณ4เสี้ยวละค่ะ ประมาณ4เสี้ยว1เสี้ยว2เสี้ยว4เสี้ยวนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราทำครั้งหนึ่งเราก็ทำหลายๆลูกนะคะ แต่ดิฉันสาธิตดิฉันก็จะทำแค่ลูกเดียวนะคะ แล้วเราก็ไปตากในกระด้งกระชอนอะไรก็ได้ค่ะ เราไปตากแดดหรือตากลมก็ได้ค่ะ อย่างนี้ ตากประมาณสัก7วันนะคะ มันก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ มันก็จะได้เป็นกล้วยแบบแห้งแล้ว นี่ดิฉันทำแล้วนะคะ7วันนะคะ ทีนี้วิธีการกินง่ายนิดเดียวค่ะ เราก็หยิบกล้วยนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็หักท่อนเลยค่ะ หักท่อนแล้วกินเลยค่ะ กินแล้วมันก็ ฟูๆเหมือนแป้งนะคะ แป้ง ฝืดๆหน่อยนะคะ ฝืดๆคอค่ะ ถ้าเรากินอย่างนี้เนี่ย กลืนลำบากนิดนะคะ ทีนี้การกินมันจะมีเทคนิคนะคะ เราต้องกินคู่น้ำอุ่นนะคะ ดิฉันก็เตรียมน้ำอุ่นมาแล้วนะคะ นี่น้ำอุ่นนะคะ เดี๋ยวดิฉันก็จะกินน้ำอุ่นตามเลยนะคะ เมื่อเรากินน้ำอุ่นตามเนี่ย มันจะรู้สึกว่าลื่นคอเลยค่ะ มันลื่นเข้าไปเลยล่ะค่ะ เรากินกล้วยอย่างนี้นะคะ กับน้ำอุ่นเนี่ย กินหลายๆเสี้ยวหน่อยนะคะ เมื่อกินแล้วมันจะรักษาโรคกระเพาะได้นะคะ แต่เคล็ดลับมันจะมีตรงนี้นะคะ การกินกล้วยดิบตรงนี้รักษาโรคกระเพาะ เราห้ามกินของหวานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมหรือขนมหวานๆอะไรหวานๆอย่างนี้ห้ามนะคะ เพราะมันจะทำให้โรคกระเพาะของเราไม่ค่อยหายค่ะ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยประมาณสัก15วันเท่านั้นแหละค่ะ อาการโรคกระเพาะของเราก็จะหายได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เบญพัชระค่ะ